หมกปลาดุกพี่น้อง หมกปลาดุก หมกปลาดุกใส่ไข่ได้มื้อนี้ หมกปลาดุกใส่แลง นี่ ใส่ไปก่อนเลย กินเฮา พริก ไข่พี่น้อง ไข่ สามหน่วยไปเลย ย่านบ่อิ่ม จวด กินไข่แล้วแข็งแรง นี่ พริกหลอใส่มันแหน่ นี่ ใส่ผักก่อน ต้นหอมพี่น้อง ต้นหอม นี่ ใส่ผักเยอะๆ จึงแข็งแรง นี่ผักชีลาวครับ ผักอีตู่ใส่ลงไป โอ้ เต็มหม้อ หม้อกวักบาดที่นี่ ปรุงกันครับ ปรุงกัน ใส่ไปเลยน้ำปลาแดก เป็นจะลัน จวด ปื๊อ เบิ่งปลาแดกข่อย ผงนัวครับ ขาดบ่ได้ นะ ใส่น้ำจักหน่อย น้ำนิดนึง จวด หมกหม้อปลาดุกใส่ไข่ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง คนก่อนครับ คนเข้ากันก่อน แล้วเราจั่งไปค้างไฟ
มีเงิน 10 บาทบ่
ในกระเป๋าเด้ คนให้มันเข้ากันจักหน่อย ไข่มันแตก นี่ เดี๋ยวพี่น้อง ค้างไฟกันครับ นี่ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวมารอชมกันครับ พุ้นละ หวานสุกพุ้นละ เบิ่งกันพี่น้อง โอ้ นี่ คนจักหน่อย คนจักหน่อย เนี่ย ไข่เริ่มแข็งแล้วครับ นี่ ตอนปลาดุกใหญ่ๆ เป็นจั่งใด แซ่บบ่ เบิ่งครับ นี่ ตอนปลาดุกบักใหญ่เลย จวดจ้าด เดี๋ยวถ่ายขาวครับ เนี่ย พี่น้อง แขนตันๆ นะครับ โอ้ มา ย่างกันมาครับ สุกแล้วนี่ นี่ปลาดุก โอ้ย ตอนนี้ใหญ่เลยครับ นี่ แขนตันๆ ตันๆ ใส่ผักเยอะๆ โอ้ สุกแล้ว สุกแล้ว มาครับ มา กินนำกันเลย หิวแล้ว กินข้าวแลงนำข่อย